สวัสดีค่ะ มาพบกับ Tim 99 Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ Tim เก้าสิบเก้า Channel จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศวันนี้เป็นวันสรงน้ำพระธาตุนะคะ เนี่ยอันนี้ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยปองนะคะ นี่พี่สาวนะคะ พี่น้อยนะคะ อ่ะ
นี่ถ่ายถ่ายไปอย่างนี้เลยนะจะ
โอเค ไหนน้ำเทไหน ยังไม่มีน้ำ เขายังไม่มีน้ำ นะคะเขาจะเป็นวันนี้นะคะ วันที่สิบสี่ วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ มิถุนายน นี้นะคะก็จะพาผู้ชม
เออเว้ย
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศ วันเป็นวันสรงน้ำพระธาตุนะคะ ที่วัดนะ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
สถานที่ก็วัดตำหนักนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการสรงน้ำพระนะพี่น้อย
จ้า
อ่า
ส่งน้ำพระ
เขาจะใช้วิธีแบบว่าใช้นี่เนาะ นี่ใช่ไหมเชือกเชือกนี่ใช่ไหมนี่นะ
ค่ะชักเชือกอะค่ะ
แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ ใส่น้ำ อืมไม่เป็นไรอันนี้จะใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ใช้ใช้เชือก
มันสะท้อนนะนะ
ใช้เชือกนะคะ แล้วก็ใช้ใช้เชือกสลิงนะคะ แล้วก็ส่งขึ้นสรงน้ำพระธาตุแล้วตอนนี้เขายังไม่มีน้ำให้เนาะยังไม่เตรียมน้ำให้
มีมีมีเอามีนี่
อันนี้ตอน
อ๋อเราไปเอาโน่นเลยใช่ไหม
แปลมา
ตอนเช้าเขาจะไอบวงสรวงพระธาตุ
อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็ช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงกว่า สักแปดโมงหรือเจ็ดโมงเขาก็มีพิธีบวงสรวงไปแล้วค่ะผลไม้รากไม้นะคะ จะมีพิธีมีพิธีผ่านไปแล้วหลังจากนั้นประมาณเวลาเก้าโมงขึ้นไปเขาก็จะมีอ่าพิธี อ่าฟ้อนฟ้อนรำถวายพระพระธาตุนะคะ แล้วก็ แล้วก็ช่วงเที่ยงก็จะมี
อ่า เอ็ดโมง
ช่วงเที่ยง สายจริง ช่วงเที่ยงก็จะมี เลี้ยงอาหารเนาะมีโรงทานด้านในด้านวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงเที่ยง Tim เก้าสิบเก้า Channel ก็จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านไปชมบรรยากาศช่วงเที่ยงอีกทีตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขอบค่ะผู้ชม
อะไรก็เลิกใหม่ อะไร
พี่ปองเอาข้าวนี้ไปกินเป็น
เนี่ยค่ะ จะให้ดูผลไม้นะคะ
อืม กระพริบ
ใส่กระเป๋าได้ไหม ใส่กระเป๋า
ไม่ค่อยกิน
เอาให้เอาก่อนนะ
เยอะก็พอแล้ว มีเพี้ยไฟวิ่งไม่ได้ ไปไปยังถ่ายก่อน
นี่นะคะ บรรยากาศต่างๆนะคะ
อ้าวสวัสดีครับผมว่ามองหน้าอยู่ตะกี้
นะว่าคนสวยที่ไหนบอกพี่ปองดูแล้ว
ก็จะมีช่วงเช้าก็จะมีพิธี
หน้ามันไม่จำไม่ได้
บวงสรวงไปแล้วนะถวายเครื่องสังเวยไปแล้วนะคะ ช่วงสายๆประมาณเก้าโมงก็จะมีการฟ้อนของนางรำนะ
นี่หวังจะมาเรียนเขาโทรมาออกเตรียมตัว
นี่นะคะ
อืม
ก็ชมบรรยากาศนะคะ
เกรงใจจะบอกว่าเกรงใจ
ตอนนี้ก็มีนางรำมาหลายหลาย หลายหมู่บ้านนะคะ จะมีหมู่บ้านอะไรบ้างคะผู้ช่วย
อันนี้หมู่หมู่อะไรหมู่เจ็ด
นะ
หมู่เจ็ด
มีมีมีหมู่หนึ่งถึงหมู่หมู่
หมู่หมู่หนึ่งถึงหมู่
หมู่หมู่เก้าเหรอ
เก้า
หมู่สิบสิคะ
หมู่สิบหมู่สิบ
อ่ามันมีถึงหมู่สิบนะคะ
หนึ่งถึงสิบสิบบ้านเราลืมบ้านเรา
อืม มาพี่ปองมา
อืมอืม
ห้องน้องนีมา
นี่เราเพราะมันกันนะเพราะมันกันมันมองหายมันน่ะ
เออเออไปไปเลย นี่
อืม
นี่นะคะ
ไม่เห็นเว้ย เนี่ย
เออ
เนี่ยนี่นี่สอทอเนี่ยเนี่ย
เนี่ย นี่นะคะ
นี่ถ่ายไว้
ลุงสมปองไทย
ก็เนี่ยก็ถ่ายไว้บอกมา
สวัสดีค่ะ
อ๋อเปิ้ลให้ปูจาน้ำตรงนั้น
บูชาน้ำที่นู่น
ไม่แต่ก่อนมันตักเอาเนาะ
โอเค
เออก็เนี่ยเอา ขึ้นบนนู้นได้เลยครับขึ้นบนนู้นครับ
ไป งั้นเดี๋ยวเราไป
ขึ้นข้างบนนี้จ้าขึ้นแบบแรกกับ
ข้างบนเลยครับข้างบนครับ
ข้างบนนี้เราก็
นั่นนะถ่ายนั่นไง
นี่นะคะติ๋มจะพาท่านผู้ชมนะคะจะชมบรรยากาศไปเรื่อยนะคะ แล้วก็จะมีนางรำใส่เสื้อหลายหลากหลากสีนะคะจะเป็นสี สีม่วง สีเขียวสีขาวนะคะชมบรรยากาศ อ่ะ อันนี้ย้ำได้ก่อนเนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศ
เออเอาดึงดึงเลยเออ
น้องนั่นนี่ไหน
มีไหว้นู่น
น้องจ๋าขออนุญาตถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่วิดีโออยู่ค่ะ
อ๋อถ่ายวิดีโออยู่
ค่ะ
อันนี้มามานี่มา กด กดตรงไหนกดตรงกลางนี่เลย
นี่มาไหว้หน่อยมาดึงหน่อยเร็วๆจะถึงแล้วเร็ว
นี่นะคะ อ่า เอายังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่วิธีการสรงน้ำพระธาตุแบบล้านนาค่ะ
นี่ มาดึงนี่หน่อย
เอาอีนะ
เพณีเหนือนะคะ
เอานะคะ
นี่นะคะ
หนึ่งสอง ดึงช่วยกันก่อน กันกันกันเสียกันเสีย
ปล่อยนะอ้าวเอาดึงมันจะถึงแล้ว
เราดูก่อน
ปล่อยเลยครับ
นี่นะคะ ค่ะพี่น้อยเดี๋ยวเราไปเอาบูชามา กาดไปเรื่อยแหละมา
เออเออเออถ่ายไป
ติ๋มก็จะพาเดี๋ยวนี้เราจะไปบูชาน้ำ เพื่อจะไปส่งน้ำพระธาตุนะคะ
ไป
อ่ะ
เจ้า ห้ามลงอีกอ่ะเอาขึ้น
นี่นะคะเราก็จะ สวัสดีค่ะกำลัง
เจ้า
ถ่ายออก YouTube นะคะ
เจ้า
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เจ้าเจ้าได้เลยเจ้า
อันนี้เราจะไปส่งน้ำพระธาตุนะคะจะมีดอกไม้ธูปเทียนเนาะแล้วก็มีน้ำ น้ำ น้ำอะไร
น้ำส้มปล่อย น้ำขมิ้นส้มปล่อยดอก
น้ำส้มปล่อยนะคะแล้วก็น้ำส้มปล่อยแล้วก็น้ำที่เอามาจากน้ำบ่อ
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ดอยดอยขมออ่ะเจ้า
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ดอยขะม้อวันนั้นนะคะที่ติ๋มไปนะคะ
เจ้าเจ้า ดอยขมอ
เดี๋ยวเราไปอ่านี่นะคะเขาจะมี นี่นะคะก็จะเตรียมไว้เนาะ
เออเปิ้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเปิ้น
ค่ะน้ำเจ้าเจ้า
เจ้า มาเอานี่ก่อนเจ้า ป้าเอาอันสวยมาใส่ป้าจ้าจ้า
กำนันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะเอายูทูบ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าอ่าสวัสดีเจ้า
นะคะ งามนะ
แม่สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า วันนั้นวันนั้นตันได้มาก่อน คุณน่าจะตามมาถึงประสามทุ่มละ จ้า เจ้า อ๋อ
จะได้
บ่ได้เอาบ่ได้เอานั้นมากันเนาะ เสียดายเขาพ่อทำมากะ เอามาไหน
ไม่ได้เอา
ฝากพ่อหลวงไว้หรอ ข้าจะบ่ได้ฝากโอ้โหเลย
เออเดี๋ยวแม่
เพิ่มกรรม จ้าจ้า
นี่นะคะเราเราก็ได้ดอกไม้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปส่งน้ำพระธาตุกัน
กราบนี่ก่อน
ก็จะนำน้ำส้มปล่อยนะคะ
กราบนี่แล้วก็ไป
ก่อนหนึ่งเราก็จะไหว้พระขอพรก่อนนะคะ
เออติ๋มอ่ะถือมาทำไมอ่ะก็พี่น้อยถือมาให้
เอาหรือ เอาเอานี่มาละอันนั้นเอาไว้กิน เอาไปเกินเดี๋ยวเอาไปเกินตะเกียพี่น้อยไปให้ละ ยังอย่าง เดี๋ยวนะคะเราอื่นเราก็จะมาไหว้กราบไหว้ขอพรก่อนจะส่งน้ำพระธาตุเนาะ หน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม ไม่เห็นตัวเอง ช่างมัน อืม
ทำไมไม่หันมาเนี่ย
หันมาแล้วอ่ะ
หันมาหาเรา
อืม เนาะ อืม
ที่เคารพทุกท่านนะครับนักศิลป์ตลอดจนถึงเจ้าฟ้อน นะครับวันนี้
นี่นะคะ อันนี้ก็แม่กำนันนะคะ
เป็นวัน
เพื่อนก็จะมาส่งร่วมส่งน้ำพระธาตุนะคะ
สรงน้ำพระธาตุวัดตำหนักสวนขวัญสิริมังคลาจารย์และบอกวัดนันทารามของสภาวัฒนธรรมตำบลไหยา
นี่นะคะเราก็จะเทน้ำใส่ถังนี่นะคะ
กลุ่มสืบสานศิลป์อินล้านนากลุ่มศรีวิชัยกลุ่มตำบลตุเทพและก็เจ้าฟ้อนเจ้าภาพวัดตำหนักสวนขวัญป่าเป้าแกนบิวหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบซึ่งวันนี้จะได้รวมใจกันฟ้อนเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา
ใส่ใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยววางไว้ก่อน พี่น้อยเดี๋ยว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 เฝ้าไว้นะเดี๋ยวจะไปเอานี่ไปคืนก่อน
ต่อองค์พระธาตุองค์พระเจดีย์วัดตำหนักจำนวนแปดสิบเก้าท่านแปดสิบเก้าคนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แห่งสักกรรมหนึ่งนะครับเราก็จะได้ฟ้อนเป็นพุทธบูชานะครับพิธี
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะส่งน้ำพระธาตุกันนะคะ
นะครับสวดพระพุทธมนต์ นะครับร่วมกันนะครับเอาศีลเอาบุญด้วยกันวันนี้นะครับก็ต้องขอนำเรียนนะครับเพื่อกับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
เดี๋ยว ใครถือกล้องให้อ่ะเออ อันนี้
ตลอดจนถึงเจ้าฟ้อนนางรำตลอดจนถึงโรงทานโรงทานวันนี้เราอยู่ข้างในวัดในนะครับเด้อนะครับวันนี้เรามีหลายเจ้าหลายศรัทธาด้วยกันนะครับ
ขออนุญาตอันนี้ถ่ายคลิปลงยูทูบนะคะ ลงข้างล่างก็ไม่ขึ้นบน
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม แน่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
มองไม่เห็น
นี่นะคะ
เอาหนึ่งอาติมา
สาธุได้ร่วมกับอันแม่กำนันนี่โอ้เป็น
เจ้าจ้า เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ขึ้นเก่งขึ้น
กุศล
เอาลงอันนี้ลง ยูทูบนะคะ
สุขกายสุขใจ สุขโศกโรคภัยเนาะ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันทุกผู้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกันทั้งในหมู่บ้านทั้งในตำบลเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย โอ้ยเชื่อให้มีบุญบารมีสุขกายสุขใจตลอดไปนะเจ้า
อ่ะชุ่มเย็นเนอะ ส่งยัง
ว่า ค่ะ ค่ะ น้อยมาเราค่ะ อ๋อนี่นะคะ เห็นแล้วนะคะเราส่งน้ำพระธาตุเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศต่อไปนะพี่น้อย
ค่ะค่ะชมบรรยากาศ
ไปฟ้อนนี้รอกัน เดี๋ยวเขาไปฟ้อนเขาฟ้อน
นี่ค่ะ Tim เก้าสิบเก้า ชาพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ เนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอันนี้อันไอ้พระ
อ่า อันนี้เป็นมาจากไหนนะอันนี้มาจากจากหมู่บ้านไหนคะ ปาจี้อ๋อหมู่บ้านปาจี้หลังสังคอน
สิบหมู่บ้านเนาะมาหมดเลยเนาะ
มันทั้งหมดสี่บ้านโอเคค่ะ อ่าฝาก YouTube ด้วยนะคะ Tim เก้าเก้า Channel อ่ะเดี๋ยวฝากติดตามด้วย
เดี๋ยวอันไปอันนั้นอันอันเขา เขาจะห่มเขาจะห่ม
อ๋อ
ไปบูชาแล้วเขียนชื่อ
ไปซาบาท สวัสดีค่ะมาพบกับ Tim เก้าสิบเก้า Channel เช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ใหญ่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนของวัดตำหนัก
อันนี้เราจะเอาเงินจากที่ไหน
ได้มีกิจกรรม
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
เสียบใส่ต้น นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะร่วมบุญนะคะ นะ โอเค
พวงธาตุ
ถ่ายตรงนี้ติ๋มติ๋มถ่ายถ่ายยูทูบ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดตำหนัก
เห็นไหมเห็นติ๋ม
ก็ ที่ประลำพิธีนั่นแหละที่เราสรงน้ำพระธาตุนั่นแหละแต่เช้านะครับนะ
ตอนนี้ไปกลุ่มประธานแม่บ้านหมู่ที่สิบป้าเป้าแกนยูได้ร่วมทำบุญกิจกรรมงานสรงน้ำพระธาตุวัดตำหนัก
เรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้ก็รอเวลาเก้าโมงครึ่ง
ขอให้โชคดีทุกคนขอมี
ประธานในพิธีจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นยืนยาว ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะจ๊ะวันนี้ได้ทำบุญร่วมกัน
ไหว้พระ สมาทานศีลห้า
ขอบคุณค่ะ
พระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่พี่น้องศรัทธาและเพิ่มบุญญาบารมีแห่งกล้า
เดี๋ยวเราก็จะส่งเอ่อเขียนชื่อนามสกุลนะคะ
ของพระธาตุเจ้าเพื่ออยู่สืบต่อไปกับลูกกับหลานของเรา
เขียนชื่อนามสกุลนะคะลงไปเอ่อ ผ้าห่ม พระสงฆ์น้ำพระธาตุเนาะ
ไปตราบชั่วกาลนาน
เขียน
เวลาสิบโมงสี่สิบนาที
เขียนตรงไหนได้เลยนะสวัสดีค่ะป้ารวย
เขียนตรงไหนก็ได้เจ้าเขียนไหนได้หมด
จ้า
มัคคทายก หรืออาจารย์ประจำวัด สำนักสิริมังคลาจารย์สวนขวัญนี่แหละ จะได้โอกาสเป็นตานส่งน้ำพระธาตุ กล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์และพระสงฆ์เข้ามาร่วม ในงานพิธีสรงน้ำพระธาตุในครั้งนี้ เวลา สิบเอ็ดโมงพระสงฆ์จะร่วมกันอนุโมทนา บุญกุศล ให้แก่พี่น้องศรัทธาทุกๆท่านที่มาร่วมในงานวันนี้
ไปห่มน้ำพระธาตุอันนี้เขาจะ
เวลาสิบเอ็ดโมงสามนาที
อันนี้เขาจะทำอะไรให้ไม่ได้
อันนี้เขาจะเอาห่มพระธาตุนะ
อันนี้ก็จะไว้ห่มพระธาตุนี่นะคะ
ประธานสงฆ์ นำพระสงฆ์
ค่ะ
นะคะ
และ
นี่นะคะ
ชื่อของเราก็จะอยู่ในนั้น
พุทธศาสนิกชน
โอเคค่ะ
นะคะ
ร่วมกันหลาย
จ้า
ค่ะ
ๆตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจด้วยไฟ
ป้าเล็กเสื้อนี้งามเนาะ
ผลบุญส่งน้ำพระธาตุเจ้า
เสื้อสีนี้งามเนี่ย ตัวต้นใดเนี่ย
วัดสำนักสิริมังค
เอาใส่ถ้า
ผ้าเยอะไหม
ลาจารย์
จะดำขนาดเนาะ
พี่คิดมาซื้อผ้ามาละไว้เมินแล้วแล้วก็อ่าน
เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ของคุณ
นะ
กันไปด้วย
สวัสดีเจ้าเนาะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เวลาเตรียมเปิดโอกาส
สวัสดีค่ะติ๋มก็
สวัสดี
ให้คณะ
จะมาสัมภาษณ์
ค่ะสวัสดี
ศรัทธา
อันส
เจ้า
สาธุชนส่งน้ำพระธาตุ
ท อาลีนะคะ
ได้ตลอดทั้งวันวันนี้
สทอาลีหมู่สิบนะคะแล้วก็
สทเขตสอง
อ่าเขตสองนะคะแล้วก็อ่า
หนึ่งอ่ะ
อ่ายังไงอ่ะเดี๋ยวการสทอาลีนะคะแจ้งรายการต่างๆเนาะว่ามีมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ ส่งน้ำพระธาตุได้
ในงานวันนี้นะคะ โอเคค่ะ
ประเพณีเดือนเก้าของทุกปี
อู้เมือง อู้เมืองไหนเจ้า
เป็นประเพณีประจำของวัดตำหนัก
เจ้า
โอเคค่ะ
เจ้าน้ำ
เป็นประเพณีเดือนเก้าของประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดตำหนัก
น้ำพระพุทธมนต์นะครับนะสูน้ำพระธาตุนี่มาจากดอยขมอเนอะ
ตะวานี้เป็นประเพณี เลี้ยงดง ที่ศาลปู่แสะย่าแสะเป็นประเพณีทุกปีแต่วันนี้เป็นงานสรงน้ำพระธาตุวัดตำหนัก
เอาขึ้นไปสูงแล้วก็เดี๋ยวก็ปล่อยลงมาพี่เอ๋ย เนี่ยถ้ามันท่วมก็จะเทประเดี๋ยวเปิ้ล
ก็ ทุกๆปีจะมีประจำแต่วันนี้เป็นกิจกรรมที่
โผงทองเนี่ย
คณะศรัทธาวัดตำหนัก
จะนำ
และจะได้มีกิจกรรมทาง
น้ำพุทธมนต์ขึ้นไปลงสารีริกธาตุ
ทางศาสนาแล้วก็วันนี้ได้เชิญชวน
ถ้าไปอยู่ที่สูงเดี๋ยวก็จะเทประเดี๋ยวเปิ้ลแล้วก็กล้วยปล่อยลงมา
คณะจ้างฟ้อนทุกหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านมาร่วมกันฟ้อน
มีมีทั้งหมดกี่หมู่บ้านคะสทคะ
ถวาย ในตำบลแม่เฮียนี่มีสิบหมู่บ้าน
เออกำเดียว
ลงมาเนี่ยขึ้นไปเรือขมอว่ะ
นี่นะคะ ก็ชมบรรยากาศนะคะ นางรำจะมีทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านเนาะเจ็ดหมู่ที่มาฟ้อน
สิบอ๋อสิบหมู่บ้านค่ะจะไปว่าเจ็ดได้ไง
ที่มาฟ้อนวันนี้ก็ เจ็ดเนาะเออสิบแล้วหนึ่ง
สิบหมู่บ้าน
หนึ่งถึงสิบนะคะ
อ่า
นี่นะคะ
ประกาศเนอร์ ขอจ้างฟ้อนทุกกลุ่มนะครับนะที่เป็นนางรำของเมืองบนสวรรค์นั่นแหละมารวมตัวกันที่หน้าประลัมพิธี
แต่ละ นี่ค่ะแต่ละแต่ละนางรำนางช่างฟ้อนนะสีสวยๆมากเลยนะคะ
ตรงหน้าพระบรมสา
ต่อไปโอ
นะครับนะขอ
เค
วันนี้ก็ก็ได้เชิญชวน
กราบเรียนเชิญ จ้างฟ้อนหรือนางรำทุกท่านนะครับ
อ่า พี่น้องทุกท่านในตำบลแม่เหียทุกตำบลอื่น
มาพร้อมมารวมกันที่หน้าประลัมพิธีเนอร์
จังหวัดอื่นได้มาร่วม งานกิจกรรมประเพณีสรงน้ำพระธาตุในวันนี้เป็นสิริมงคลเป็นที่ดีของอ่าในตำบลแม่เหียของเฮาต่อไปก็เดียวฟ้อนเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมทางศาสนาพระสงฆ์เปิดก็ได้สวดพระพุทธมนต์ก็ได้มีทางอ่าตอนนี้มีทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวมีทางคณะ นายกเทศบาลเมืองแม่เหียพร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่เหียผู้บริหารทุกท่านก็เข้ามาร่วมกิจกรรมทุกๆปีก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง
แล้วแล้วตอนนี้ที่มีมาทั้งหมดหมู่สิบทั้งสิบหมู่นะคะมาฟ้อนนี่มีฟ้อนอะไรบ้างคะ
อ่า
มีมีชื่อเลย
ตอนเช้ามีฟ้อนขันดอกบวงสรวงถวายพระธาตุและกำเดียวก็จะมี ของการฟ้อนเล็บ
อืม
พื้นเมืองของประเพณีล้านนาของพื้นเมืองของจังหวัดเชียงใหม่
ก็ ก็เป็นจุดศูนย์รวมของ ตำบลแม่เหียนะคะที่
อ่า อันนี้เป็นจุดศูนย์รวมของตำบลแม่
ครับตอน
ของ
เหีย
นี้
ช่างฟ้อนนะคะ
ก็ขอเรียนเชิญจ้างฟ้อนนะครับ
บ้าน มีพระ
คณะทุกสังกัดที่ได้มาร่วม
เป็น อ่าพระพระสิริมังคลาจารย์เป็นหลักอยู่ที่นี่เป็นพระ
ในการที่จะฟ้อน ถวายเป็นพุทธปูชา
นักบุญแห่งล้านนา
โอเคค่ะ
แด่องค์พระเจดีย์องค์พระธาตุวัดตำหนักของเรา
ของวัดตำหนักที่อยู่นี่ ก็ ไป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 มามาที่เพิ่นรู้จักประวัติของพระสิริก็เข้ามา
นะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่จะทำการฟ้อน
สักการะกราบไหว้บูชาทุก
เราว่าจะเป็นจ้างฟ้อนหมู่ที่สามบ้านป่าจี้
ครั้งที่เข้ามา วัดเฮาเป็นวัดโบราณนะเจ้าวัด
หมู่ที่สี่บ้านตาข้ามหมู่ที่ห้าบ้านต้นปิน
อ่า วัดตำหนัก พระสิริ
หมู่ที่เจ็ดบ้านตำหนักใหม่ฟ้อน
จะ จะเชิญชวน
ในของกลุ่มเพื่อนพันธมิตรจิตอาสาประจำจะเป็นกลุ่มวัฒนธรรมหอคำพญามังราย
เอฟซีทุกท่านทั่วโลกถ้าอยากมาเที่ยวนี่มาได้ที่ไหนคะวัดนี้ อยู่อยู่ที่ไหนคะ
อ่า ขอเชิญชวนทุกท่านที่อยู่
ชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเชียงใหม่
ในจังหวัดเชียงใหม่และต่างจังหวัดทั่วประเทศก็ขอเชิญเข้ามาร่วม
จากวัดคันธารามสภาวัฒนธรรมตำบลหายา
โอเคค่ะ
ทำบุญในวัดตำหนัก
กลุ่มสืบสานศิลป์ถิ่นล้านนากลุ่มศิลป์วิจัยและก็กลุ่มตำบลผู้การตอนนี้แปดสิบเก้าคนแปดสิบเก้าท่าน
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณสทลีมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็จะชม
ที่มีจิตนี้จะได้นำมาฟ้อนของล้านนาของตั้งเหนือเฮา
ก็จะบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
มาถวายเป็นพุทธปูชาให้กับองค์พระธาตุวัดตำหนักสวนขวัญสิริมังคลาจารย์ของเราในปีนี้
นี่นะคะก็ตามที่ สทอาลีได้แจ้งไว้นะคะจะมี ช่างฟ้อนมาทั้งสิ ทั้งหมู่สิบนะคะ
นะครับขอเชิญทุกคนทุกท่านนะครับ
ทั้งสิบหมู่แล้วก็จะมีหมู่หนึ่งถึงหมู่สิบนะคะ
หันหน้าออกแล้วหันหลังให้กับองค์พระเจดีย์เนอะนะครับมันจะได้ภาพออกมาสวยงาม
จะเป็นจุดศูนย์รวมจุดศูนย์รวมช่างฟ้อนอยู่ที่นี้ในวัด ตำหนักนะคะวันนี้เป็นวันสรงน้ำพระธาตุ
นะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
วันที่สิบสี่นะเป็นเรื่องยามวันดีนะคะเป็นวันสรงน้ำพระธาตุประจำปีแล้วก็
จ้างฟ้อนนางรำนะครับจ้างฟ้อนแต่ละหมู่บ้านแต่ละกลุ่มแต่ละชมรมขอเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้
แล้วก็จุดศูนย์รวมของ ช่างฟ้อนแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่นะคะหมู่หมู่หนึ่งถึงหมู่สิบนะคะก็จะมารวมตัวที่นี่แต่ละหมู่ก็จะมีใส่เสื้อแต่ละสี
แปดสิบเก้าท่านแห่งกำเขาจะฟ้อนเต็มลานนี่หมดเลยนะครับเนาะ
ไม่ซ้ำกันนะคะสีไม่เหมือนกัน
พื้นที่บางพื้นที่
แล้วเรา
ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับจ้างฟ้อนนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเราจะได้มาบูชา
พาพันชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ต่อที่ช่างฟ้อน
แด่ที่กับองค์องค์พระธาตุวัดตำหนักสวนขวัญของเรา ซึ่งวันนี้บูรณะ ขึ้นมาใหม่นะครับก็มีความนะครับ
โอเค เจ้าไหน ถ่ายคลิปแล้วมันบอก
จ้างฟ้อนนางรำระยะให้ดีๆนะครับเนื่อเราจะถ่ายภาพร่วมกันให้ความสวยสดงดงามวันนี้ทุกคนแต่งตัวแบบสวยสดงดงามเลยนะครับเนาะแปดสิบเก้าคนแปดสิบเก้าท่านวันนี้นะครับได้ร่วมจิตร่วมใจกัน
เกม
นะครับมานะครับฟ้อนเพื่อเป็นพุทธบูชาเนื่องในประเพณีสรงน้ำพระธาตุ
คือทหารนางรำก็
ของวัดตำหนักสวนขวัญสิริมังคลาจารย์จิตอาสานะครับได้ร่วมจิตร่วมใจกันมานะครับมาฟ้อนนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับคือกับ
โอเคไหม จะมา
พระธาตุวัดตำหนักสวนขวัญของเรา
แม่เหียนะคะ
นะครับมุมทางด้านซ้ายมือขวามือฝั่งนี้นะครับเนาะนะครับจัดน้อยหนึ่งนะครับเนาะนะครับ ความบัดต้องไปซ้อนกันนักนะครับเนาะจะได้หันคู่คู่คู่คนหันหน้าหันตานะครับ
จองเลยว่าเป็นหยัง
จ้างฟ้อนมาครบหรือยัง ตรงจ้างฟ้อนชุดสีฟ้านะครับ พยายามแผ่มาทางด้านขวามือได้ก่อนนะครับเนาะขยายออกมานะครับ นะมาทางด้านขวามือนะครับ ถ่ายแล้วจะได้เกิดความสวยสดงดงามนะครับเห็นกันคู่คู่คู่คนนะครับเนื้อนะครับ
นี่นะคะ
ครับหลังที่เราจัด รูปในการที่จะถ่ายภาพบันทึกภาพแล้วนะครับเนาะ นะครับจ้างฟ้อนสีฟ้าเขาต้องซ้อนกันนะครับเนื่อจะได้หันทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เป็นจ้างฟ้อนนะครับที่ได้มาร่วมฟ้อนในงานประเพณีสงฆ์ หมู่ที่สามบ้านป่าจี้หมู่ที่สี่บ้านท่าข้ามหมู่ที่ห้าบ้านต้นปินหมู่ที่เจ็ดบ้านตำหนักใหม่ และก็ชมรมจ้างฟ้อนพันธมิตรจิตอาสาจากกลุ่ม
นี่นะคะบรรยากาศนะจะมีประชาชนแล้วก็จะมีช่างภาพนะคะ มาถ่ายนะ
วัฒนธรรม หอคำพญาเมงราย จากชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเชียงใหม่ จากวัดนันทารามสภาวัฒนธรรมตำบลหายา จากกลุ่มคืนสายศิลป์ถิ่นล้านนานกลุ่มศรีวิชัยและกลุ่มตำบลสุเทพซึ่งมีเจ้าภาพหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบวันนี้ ได้มาร่วมพุทธบูชาให้กับองค์พระเจดีย์องค์พระธาตุวัดตำหนักส่วนก่อนของเราในปีนี้
นี่นะคะติ๋มก็จะจบขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วคลิปต่อไปเรามารอชมนะคะวันที่
ขอเชิญจ้างฟ้อนชุดแรกครับ
ช่างฟ้อนก็จะฟ้อนกันนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติ๋มเก้าสิบเก้า
จากจ้างฟ้อนของหมู่ที่สามบ้านป่าจี้ครับ
Channel ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญจ้างฟ้อน